ก็เจอกันอีกแล้วนะครับเกม Stick War กับ C นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ โอเค เริ่มเล่นกันเลย ครับท่านผู้ชม ไป ผมเล่นมาแล้วนะ นั่นนี่ โอเค ผมจะเล่นเป็นดาวแล้วกันนะ เอากี่ด่านดีอะ ด่านนี้ผมเล่นมาแล้ว ผมจะเอาด่านนี้ เฮ้ยเอาน้ำแข็งดีกว่า ไป ลุยกันเลยครับ แรกจะซื้ออะไรก่อนดี ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมได้สปาร์ต้าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดนะครับ เพื่อ ตอนที่ผมพร้อมแล้วครับโอเคไป เริ่ม โอเคครับผมตัดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามึงตัดอะไรของมึงวะ คือแบบว่า ผมยังไม่พร้อมครับขี้ค้านตัดอะอยากคุยกับท่านผู้ชมอะเหงาอะ โอเค อุ้ยทำไมกองทัพมันพัฒนาเร็วขนาดนั้น มันจะเน้นนักธนูนะด่านเนี้ยยากตรงธนูเนี่ย มันใช้ skin น้ำแข็งนะครับ โอเค นี่สปาร์ต้า3ตัวแล้ว ผมจะรีบเก็บเอา เดี๋ยวผมจะเก็บสมเอาเงินนะครับ เพื่ออันนี้แล้วกัน ผมไม่สามารถพูดดังได้นะครับ ไม่สามารถพูดดังได้เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในห้องผม อยู่ในห้องคนอื่นครับ อยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง มันเสียงดังไม่ได้นะ เอ้ย เอาธนูก่อนเลย อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชมยิงยิงยิงเอ้ยสู้นะเอ้ย ซัดแม่งเลยเหือตายซะเหือ
ได้ยินพี่
ทำไมเราต้องเหือเหือด้วยนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
นั่นแหละไม่รู้เล่นได้ไหม
โอเค ไปท่านผู้ชม ย่าพึ่งตายซะมึงอะไม่ควรอยู่
เสียงดิสนี่แหละพี่เข้าแม่งหมุนฟิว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 
ปึ้ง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 โอเค
ไม่กล้าออกเลยเนี่ย กลัวหลุดอีก
โอ้ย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 
รออะไรอะพี่ อยู่ไกลมั้งสัญญาณไม่ค่อยมี ไม่ได้พี่หรอก
เงียบหน่อย เฮ้ย เพื่อนเสียงดังครับ
ฮะประมาณนั้นอะ
ตูมตูมเอาให้ซัดเลย
อืม เนี่ยบ้านผมก็ใกล้สุดแล้วเนี่ย ก็เนี่ยบ้านผมอยู่ใกล้สุดแล้วเนี่ยตั้งอยู่ข้างๆบ้านเลย
ว้าวสปาร์ตันย่า ฮ่าฮ่า
ไม่เป็นที่สัญญาณเป็นที่เน็ต
โอ้ย
ไม่ทุกอย่าง
ผู้ยิงพร้อมกันเลย
เพราะปกติเล่นใช้ไวไฟบ้านไงมันลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด ถ้าวันไหนร้องแหลกๆก็อยู่ข้างนอกบ้าน
บอย โห ท่านผู้ชม ผมแบบ
ไม่รู้พี่
โอ้โห กัน
อืมอาจจะ อืมเพราะ
เฮือ
อะไร มีอะไรก็พูด
พุ่งตายซะ
ไปขอมีกับบ้านได้ไป เพราะเน็ตพี่ก็เดี้ยงแล้วเหมือนกัน
โอ้ย โอเค ผมซื้อนี่ไม่ได้
คออะไรอะพี่
โอ้ยท่านผู้ชม ผมจะตายแล้วหนีนะครับ
โอ้ย
หนีนะครับท่านผู้ชม โอ้ย
ผมเปลี่ยนได้มั้ง
กูตาย
ผมไม่ให้เปลี่ยน
What the fuck ตายเฉย โอเคโอเคไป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 เราต้องไปเอาหอกให้หมดนะครับ
ถ้ารอมันเดี้ยงจริงๆเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน อืม ธรรมดาวะพี่ ได้ มันอยู่มั้งธรรมดา
ผมได้ยักษ์แล้วครับ
อยากเล่นเอลสุ
เอา ตูมมันกิงกอง พง
เย้
เอาเลย
ไม่ผมอยากเล่นเฉยๆไม่ได้มาแล้ว
เอาศึกรวมพลังกันต่อ นี่ผมจะเล่นแบบศึกรวมพลังอีกครั้งหนึ่ง
พี่จะกินมันต้องใช้คุ้มดิพี่
จะมีทุกครั้งแหละเมื่อผมเล่น
แพงนะ
Stick War จะมีศึกรวมพลัง
อ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะ นาง ตัวอื่นได้ป่ะพี่
โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์นะครับ
ตัวอื่นไหมหนึ่งหนึ่งเล่น หืม แดดกับเอลสูชอบหนึ่งหนึ่งตัวอื่นไม่ค่อยเล่น ทำไมเอลสู
ตูมบอกเลย โลกแตก
โอ้โหเข้าเกมหมุนติ้วติ้ว มีหน้านาคอสกระโดดมอไซค์เอาดี
โอ้หนึ่ง
เข้าเกมได้ไหมเนี่ย เออเข้าได้แล้ว
โอ้มันเป๊ะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
อ่า เข้าได้พี่โอเคเขียวปือเลย
โอเคป่ะ
เอาชิบหายเขียวปือแล้วก็หมุนติ้วติ้วเฮ้ยเข้าได้แล้วพี่ เล่นได้เล่นได้เล่นได้ แต่น่าจะมีแหลกๆบ้าง ได้นาคอเล่นง่ายอยู่ประสบการณ์เคยเล่น30เฟรมมาไม่ดีนะเสียดายเงินหนึ่ง
โอเคโอเคไป ลุ ย เอา ตูมตบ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 
น้าวิ่งหนึ่งหนึ่งพอเลยไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ได้ได้ได้
โลกแตกเลยจังหวะนี้นะครับผม
เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ ย ผมเก็บธนู เฮ้อ โอ้ยอยอ โห ตูมตูมบอกเลย บูมบูมโอ้โห ผมน่าจะเก่งที่สุดนะครับ ทุยเก่งที่สุดได้ไง ชนะนะครับผมโอเค เอ้าได้นักธนูนี่นะโคตรชอบเลยได้ธนูเนี่ย
ขอต้อนรับคุณสู่แขกรับเชิญคนพิเศษกับ
โฆษณาโฆษณา โอเคครับผมเราได้เล่นผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ขนาดผมก็นั่งเล่นเกมอยู่ชั้นสามอะ
โฆษณานะครับเมื่อกี้
ก็ที่เล่นได้ไม่ได้ยินเสียงใครนะนั่งอยู่คนเดียวตลอด
ไป ผมจะหาด่านที่ต่อไปนะ สี่ปะ เอาสี่ก็ได้ไป โยโยโย what's up
พูดจริงไหมเนี่ย เออ
โย what's up วันดีวันลูกเมกาทุกคนนะครับ
เห็น
นักดาบรัวๆจังหวะนี้
เดี๋ยวเออ เออก็ดีแล้วมีคน
ดาบนัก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 
บรรยากาศมันจะได้ดีขึ้นหน่อยอะ บรรยากาศมันจะได้ดีขึ้นหน่อย
โอ้ ซันยังก็ซอมบี้
โอ้โอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้ โอ้
บึ้มตายนะครับ
แม่ง
ตายครับจังหวะนี้ตาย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  พูดอะไรวะ
ตายแล้วเป็นหมาต้องเหรอ
เอาเลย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 
โอ้
นี่เอามาเยอะๆเอามาเยอะๆเยอะๆ
รู้รู้สงสารไง สงสารมันนอน
โอ้โห
ทุ่ม ไม่เป็นไรข้าวผมเสร็จ
โอ้ย
โอเค
ยิง ผลักตายซะมึงอะคนอยู่ ตาย ตาย ตายครับ
ผมอะไม่รู้ว่ะ
ตาย
แต่ผ่านไปได้ด้วยดีเถอะสาธุ
จามเบอร์เคียว
ไม่เท่าไหร่วะเอาจริงๆบุญแล้ว
โอเคศึกรวมพลังต้องมาจังหวะนี้ครับผม เอาศึกรวมพลังมาเลยศึกรวมพลัง
นี่อุตส่าห์รอพี่โตเลยนะ รอดูการแพ้อยู่นะ
มาเลย เดี๋ยวให้ผมสู้แกให้เสร็จก่อนผมต้องมีศึกรวมพลังกันบ้างแหละ
ลำได้แต่กับบอทจริงๆว่ะ คนลำไม่ได้
มันไม่เคยตั้งตัวเลยเนาะ
ลำได้แต่กับบอท
บุกอย่างเดียว ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยโอ้ยบุก โอเคท่านผู้ชม
งอนได้ไม่ใช่ งอน
ตึกตาย แตก แตกแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยจังหวะนี้ครับ ไปเลยไปเลย ไปจากคลิปเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยธนูจังหวะนี้ลงมาโอ้ย โอ้ บูมแน่ โอ้ โอ้แสง มันจ้าไปไหมท่านผู้ชม โอ้ย ศึกยมพลังยังไม่มาเลยอะ ขาดแค่ตัวนี้ อันนี้มันน่าจะศึกรวมพลังไม่ได้ว่ะเอากองทัพ พลาวๆแล้วกัน ต้องกดสลับนี้ไปมา
ว่าพี่ ว่า
หมาร้อง
ไม่โอ้โห
ผู้ชมครับ
เจอคนหัวเราะแม่งน่ากลัวกว่าพี่เยอะแยะเลย
หมาร้องครับเดี๋ยว
พี่หยงอะแม่งหัวเราะเออมึงเสร็จกูแน่ควายโอ้โหน่ากลัวสัตว์อะอันนั้นอะ
เอ้ย
คือแบบพี่
เอา
ผมรู้ชะตากรรมเลยอะ
บุกเลยบุกเลยจังหวะนี้
รู้ชะตากรรมทีมเลยเนี่ย
ไม่สนใจอะไรแล้ว
แบบหัวเราะแบบเออมึงตายแน่พวกโง่แบบเนี้ยไม่ได้พูดว่าพวกโง่นะแบบเออมึงตายแน่ควาย
โอ้โหมาเป็นกองทัพ
เออก็นั่นแหละแม่งชอบด่ากันนะพี่หยง
เอาเลยเอาเลยไม่กลัวหรอกใบไม้ก็ใบไม้เดียวกัน ย่าใครจะไปกลัว โอ้ย
พี่ต้องไปฟัง เน็ตไม่ดีมั้งพี่
สู้สู้สู้ สู้ตายกันจะไว้
โหลได้ยินไหมพี่ โหลโหล อ้าวอืม
อ๋อ
อ่านแชทห้าง
โอเคโอเค
เหรอพี่จริง จิบหาย จิบหายละ อ๋อนี่ไงเสียงแม่งสีแดงจีเลย
โอเค
สัญญาณขึ้นแดงจีเลย
จบเกม
ชิบหายแล้ว
โอเวอร์นะครับ
แดงอ่ะไอ
ได้หยิบ
ออฟฟิศอะแม่งขึ้นแถบสีแดงจีเลย
โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ต้องเคลียร์ปัญหาทางเน็ต
กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ